มะลิหนูดูอะไร มาดูกันน้องมะลิมองอะไร ดูข้างบนนะคะ น้องมะลิมองปลาตะเพียนยายเย็นค่ะ นี่ปลาตะเพียนยายเย็นมาแขวนไว้ตรงหน้าต่าง เวลาลมพัดมันจะมีเสียงแล้วน้องมะลิก็หันไปมองนะคะ ฮัลโหล ชอบปลาตะเพียนยายเย็นไหมลูก ชอบไหมคะ ชอบไหม ไหนมองนี่มองปลาตะเพียนยายเย็นอีกทีนึง ให้ยายเย็นชื่นใจหน่อย เร็ว โอ้ไม่ยอมมองอะไม่ยอมมองงอนงอน โอ้เห็นไหมเห็นไหมยายเย็นเห็นไหมน้องมะลิมองปลาตะเพียนยายเย็นนั่นน่ะ มะลิคะ มะลิ มะลิ มะลิไม่หันมาละ โอเค สวัสดีค่ะ โอ้ สุดท้าย บ๊ายบาย